การเปรียบเทียบพิกัดบัว ได้แก่ บัวน้ำทั้งห้ากับบัวพิเศษ สรุปพิกัดบัวมีอยู่สองพิกัด คือบัวน้ำทั้งห้าหรือบัวทั้งห้า กับบัวพิเศษที่มีอยู่หกชนิด บัวน้ำทั้งห้าคือจำกัดจำนวนดอกบัวห้าอย่าง ประกอบไปด้วย บัวสัตบุตร บัวสัตบัน บัวลินจง บัวจงกลนี บัวนินอุบล ส่วนพิกัดบัวพิเศษคือจำกัดจำนวนดอกบัวพิเศษหกอย่าง คือ หนึ่ง บัวหลวงแดง สอง บัวหลวงขาว สาม บัวสัตบงกฎแดง สี่ บัวสัตบงกฎขาว ห้า บัวเผื่อน หก บัวขม สรรพคุณของบัวน้ำทั้งห้า ได้แก่ ชูกำลัง บำรุงหัวใจ บำรุงคันธรักษา แก้อุจจาระธาตุ แก้ไข้เพื่อลมและโลหิต แก้ไข้รากสาด ส่วนบัวพิเศษมีสรรพคุณแก้ไข้อันเกิดแก่ธาตุทั้งสี่ แก้ลม เสมหะ โลหิต และบำรุงกำลัง ในหนังสือจะบอกว่าบัวหลวงไม้จำพวกเหง้ามีชนิดต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง บัวหลวงแดง สอง บัวหลวงขาว สาม บัวสัตบงกฎแดง สี่ บัวสัตบงกฎขาว ตัวบัวหลวงแดงนั้นก็คือพันดอกสีแดง บัวหลวงขาวนั้นก็คือพันดอกสีขาว ถ้าเป็นสัตบงกฎแดงก็คือพันดอกสีแดง แต่มันจะซ้อน เช่นเดียวกับสีขาวก็คือดอกสีขาวซ้อน ทั้งสี่ชนิดนี้คือบัวหลวง สำหรับบัวน้ำหรือบัวสาย บัวน้ำหรือบัวสายในหนังสือจะบอกว่าอันที่จริงจำพวกบัวน้ำหรือบัวสายนี้เป็นพืชประเภทที่อยู่ในน้ำมีหัวและเหง้าด้วย ก็เลยเอามาอธิบายไว้ในพืชจำพวกนี้ด้วย คือ หนึ่ง บัวขม น่าจะเป็นบัวสายเล็ก พันดอกขาว คือดอกสีขาว สอง บัวกินสาย สายขนาดกลาง พันดอกขาว แกมชมพู ที่เขาเอามาทำไหลบัว สาม บัวสัตบุตร จะเป็นสายใหญ่ พันดอกขาวปลอด คือขาวทั้งอันเลย สี่ บัวสัตบัน เป็นสายใหญ่ พันดอกสีแดงหรือชมพู ห้า บัวจงกลนี สายใหญ่ พันดอกสีชมพูอ่อน หก บัวเผื่อน สายขนาดกลาง พันดอกสีซีดขาว เจ็ด บัวผัน สายเล็ก พันดอกสีคราม ถ้าดอกสีม่วงหรือชมพู สายและดอกจะใหญ่ บัวทั้งหมดนี้มีสรรพคุณเหมือนกัน คือ ดอกรสฝาดหอมเย็น สรรพคุณบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น บำรุงกำลังแก้ไข้ตัวร้อน ใช้เมล็ดคั่วรสขมหอม สรรพคุณบำรุงกำลังเจริญอาหาร หัวรสหอมมัน สรรพคุณบำรุงร่างกาย ชูกำลัง บำรุงครรภ์ ส่วนบัวหลวงที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือบัวหลวงแดงขาว สัตบงกฎแดงขาว บัวทั้งสี่ชนิดนี้มีสรรพคุณเหมือนกัน คือเหง้ารสหวานมันเล็กน้อย สรรพคุณบำรุงกำลัง แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้เสมหะ แก้ไข้เพื่อดี แก้อาเจียน แก้ไข้ตัวร้อน ดอกรสฝาดหอม สรรพคุณบำรุงครรภ์ แก้ไข้ ทำให้เกิดลมเบ่ง คลอดบุตรง่าย ถ้าเกสรบัวหลวง รสฝาดหอม สรรพคุณแก้ไข้รากสาด หรือไข้ท้องเสีย ชูกำลังทำให้ชื่นใจ บำรุงคันธรักษา ฝักของบัวหลวง รสฝาด สรรพคุณแก้ท้องเสีย แก้พิษเห็ดเมา ขับรกให้ออกเร็วเวลาคลอดบุตร เปลือกเมล็ด สีเขียวๆนะ เวลาเราแกะกินจะมีเปลือกสีเขียวๆเนี่ย รสฝาด สรรพคุณแก้ท้องร่วง สมานแผล เมล็ด รสหวานมัน สรรพคุณบำรุงกำลัง บำรุงไขข้อ ทำให้กระชุ่มกระชวย ดีบัวรสขม สรรพคุณขยายหลอดเลือดในหัวใจ แก้กระหายหลังจากอาเจียนเป็นโลหิต แก้น้ำกามเคลื่อนขณะหลับ ใบอ่อนของบัวหลวงมีวิตามินซี รสฝาดเปรี้ยว สรรพคุณบำรุงร่างกายให้ชุ่มชื่น ถ้าใบแก่รสฝาดเปรี้ยวเล็กน้อย สรรพคุณแก้ไข้บำรุงเลือด จะเห็นได้ว่าสรรพคุณดีดีนะ ตัวบัวหลวงไม่ค่อยได้ สรรพคุณอะไรที่มานอกจากตัวบำรุงกำลังเลยนะ แล้วก็ ถ้าบอกว่าดอกบัวหลวงรสดอกบัวหลวงรสฝาดหอม สรรพคุณบำรุงครรภ์แก้ไข้ อันนี้ได้แก้ไข้มาทำให้เกิดลมเบ่งคลอดบุตรอันนี้ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เข้ามาด้วยนะ ถึงแม้จะมีทั้งสี่ชนิดที่มาอยู่ตรงนี้ ส่วนไอ้ตัวบัวน้ำทั้งห้า บัวน้ำทั้งห้าก็ได้แก้ไข้นะ แต่มันเป็น แก้ไข้เพื่อลมและโลหิต แก้ไข้รักษา แต่ถ้าเป็นดอกบัว เพราะมันใช้ดอกเนาะ ดอกบัวน้ำบัวสายอะไรเนี่ย รสฝาดหอมเย็น สรรพคุณบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ได้อยู่นะ บำรุงหัวใจมาอยู่ บำรุงกำลัง ดันไปอยู่ในบัวพิเศษนะ แก้ไข้ตัวร้อน สรุปมันไม่ค่อยได้อะ แต่ถ้าเป็นหัวของบัวเนี่ยได้นะ บำรุงครรภ์ ตอนนี้เราให้แก๊กแล้วกัน สมมติว่าเราไปอยู่ที่ บัว สัตบันใช่ไหม บัวที่เรามากินสายเขาบอกว่าบัวกินสายคือสายขนาดกลางพันดอกขาวแก้มชมพู ดันไม่ใช่สัตบันนะ แต่ถ้าเกิดเราไปดูในพิพิธภัณฑ์บัวหรือสืบสายราวเรื่องดูมันจะเป็นบัวสาย บางคนเขาก็กินได้นะไอ้บัวสายนั้นนะ เราก็เลยมาคิดแก๊กนะ ว่าถ้าเราไป ร้านส้มตำเจ้าประจำของเรา ปกติจ๋าเป็นคนชอบกินที่ไหลบัวกุ้งสดนะ จ๋าก็จะเราก็เป็นคนที่ใส่เรียบร้อยด้วยไง ก็เดินไปบอกป้าร้านส้มตำว่า ป้าป้า ตำเมนูประจำให้กินหน่อยเด็ ป้าก็บอกไหลบัวป่ะ บอกไม่ใช่ นะแม่ค้ากับลูกค้ามันต้องเท่าๆกัน แล้วเมนูอะไรอ่ะบอกว่าอยากกินรากสดตะบันอ่ะ รากสดสัตบันอ่ะรู้จักไหมป้า ป้าบอกอะไรวะไอ้หนู เฮ้ยไม่รู้จักเหรอป้า ก็ไหลบัวไงไหลบัวกุ้งสดไงฮะ รู้เปล่ามีประโยชน์มันชูกำลังบำรุงหัวใจด้วยนะลูกค้าป้าที่ท้องท้องแล้วชอบกินส้มตรงส้มตำเนี่ยให้เขากินนะบัวน้ำทั้งห้าเนี่ยสรรพคุณดีนะเหมาะกับคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่รู้ป่ะแล้วถ้าป้าทำอาหารแล้วทำให้ลูกค้าท้องเสียป้าก็ให้บัวน้ำทั้งห้าเมนูนี้ได้นะบุตรบันลินจงไปเที่ยวอุบลห้าวันเนี่ย แก๊กนี้นะสโลแกนนี้นะเลิศป้า บุตรบันลินจงไปเที่ยวอุบลห้าวันห้าวันนี่ท้องเลยท้องเลยแล้วก็กลับมากินบัวน้ำทั้งห้าป้าได้อีก ให้แก๊กแล้วนะ ป้าแนะนำเขาได้นะ ท้องเสียก็ให้ลูกค้ากินได้นะอุจจาระธาตุไงแก้อุจจาระธาตุไง นะ ได้นะป้าส่วนถ้าตอนนี้ป้าจะเป็นลมเพราะเจอลูกค้าอย่างนี้นะป้าก็กินได้นะเพราะแก้ไข้เพื่อลมเพราะป้าอาจจะแบบเริ่มจะปวดหัวแล้วเป็นจะเป็นไข้แล้วป้ากินได้นะแต่ถ้าเกิดป้าจะคว้างสากมาหาลูกค้า หาหาจ๋านะ จ๋าก็ใช้ได้นะเพราะจ๋าอาจจะเป็นไข้เพื่อโลหิต พยายามเอาเลือดเอาลิงก์เข้าไปเกี่ยวนะคือมันจำยากนะอยากจะให้แยกกันให้ออกระหว่างบัวน้ำกับบัวพิเศษตอบบัวน้ำได้บัวพิเศษก็เดาได้โอเคนะให้ไปแค่ส่วนเดียวจบสำหรับการเปรียบเทียบบัวน้ำทั้งห้ากับบัวพิเศษ